สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็ข่าวเจลีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป สบอลเชื่อคัดบอลโลกไม่กระทบ ACL นายพาทิตย์สุภพงศ์นะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงประเด็นการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับถูกเลื่อนออกไปในช่วงเดือนมิถุนายนหรือกรกฎาคม หลังจากจบเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ที่ประเทศ ยู เอ อี เนี่ยซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับสำหรับการแข่งขันสองรายการประเด็นนี้นะครับทางสบอลนะครับก็ได้กล่าวว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเป็นช่วงเวลา ฟีฟ่าเดย์ดังนั้นทางสโมสรที่มีนักเตะเข้าร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกจึงจำเป็นจะต้องปล่อยนักเตะเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติอย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าสโมสรเนี่ยจะให้ความร่วมมือในการปล่อยตัวนักเตะเนื่องจากฟุตบอลโลกนะครับ สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียถือเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญที่จะชี้วัดว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะผ่านเข้าไปเล่นรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายหรือไม่ส่วนเรื่องระยะเวลาในการกักตัวของนักเตะนะครับหลังจากนี้จะกลับมาจาก ยู เอ อี เชื่อว่าทาง เอ เอฟ ซี นะครับจะมีการวางโปรแกรมไม่ให้กระทบกับสโมสรสำหรับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนะครับซึ่งจะแข่งขันกันระหว่าง สามถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ สำหรับข่าวต่อไปโค้ชอุ๊ดเผยทำไมเลือกจตุรพัฒน์ลงตัวจริงในการท่าเรือ โค้ชอุ๊ดสราวุธตรีพันธ์นะครับกุนซือใหญ่ของการท่าเรือ เอฟ ซี เผยถึงการให้โอกาสกับแม็กจตุรพัฒน์สัจธรรมนะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่ดึงตัวกลับมาจากสมุทรปราการซิตี้ โดยพูดว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีวินัยดีตั้งใจฝึกซ้อม ผมมองว่าการให้โอกาสเขามาทดแทนในช่วงเวลาที่เควินดิรุมรัมเจ็บผมมองว่าแม็กซ์มีสไตล์การเล่นฟุตบอลที่เข้ากับฟุตบอลของผมมากกว่าเหตุผลที่ผมจะเลือกให้โอกาสเพราะผมมองว่าเขาทำได้ดีทั้งเรื่องการเติมเกมการเปิดบอลและวินัยในการเล่นเกมรับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับที่ผมเลือกใช้เขาสำหรับแม็กซ์นะครับจตุรพัฒน์สัจธรรมเนี่ยถือเป็นแข้งส่วนเกินของการท่าเรือ เอฟ ซี มาตลอดหลังจากย้ายจากชัยนาทฮอนบินมาร่วมทีมสิงห์เจ้าท่าเมื่อช่วงต้นฤดูกาลแต่ทว่าไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลัก แล้วก็ทำให้ถูกส่งตัวไปยังสมุทรปราการซิตี้ให้ยืมตัวในการใช้งานส่วนงานเล็กแรกนะครับก็ยังไม่รับโอกาสในการลงสนามเท่าที่ควรทำให้โค้ชอู๊ดเนี่ยมีการตัดสินใจดึงกลับมาใช้งานเลขสองในล่าสุดนะครับได้รับโอกาสถูกเลือกให้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงห้าเกมหลังสุดของการท่าเรือด้วย สำหรับข่าวต่อไปครับ บี จี ปทุมนะครับอัปเดตอาการของทิติพันธ์กับธีรศิลป์แดงดาจากผลงานของ The Rabbit นะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่โชว์ผลงานได้อย่างสุดหรูในการคว้าแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แบบที่ฤดูกาลที่ยังไม่เคยจบ ซึ่งแชมป์ดังกล่าวนะครับต้องแลกมาด้วยกับความทุ่มเทของนักเตะตัวหลักจนบาดเจ็บในสนามทั้งนิวนิติพันธ์พ่วงจันทร์มิดฟิลด์กัปตันทีมรวมถึงมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในเลกที่สอง ภารกิจของทีมจริงๆแล้วจบไปแล้วนะครับเราได้แชมป์ไทยลีกไปแล้วแต่ตอนนี้ให้โอกาสคนอื่นที่สมบูรณ์มากกว่าแต่ถ้าเกิดว่ามุดกลับมาได้ก่อนเปิดซีซั่นนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีรวมถึงนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ซึ่งเรายังคงเช็คอาการของเขาอย่างต่อเนื่องต่อไปสำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับยังคงเหลือโปรแกรมในการแข่งขันอยู่สามเกมเริ่มจากนัดที่สิบแปดนะครับที่ต้องไปเยือนสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่สนามกลางจังหวัดสุพรรณบุรีในวันพุธที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาต่อด้วยนัดยี่สิบเก้านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผลที่สนามดีโอสเตเดียมในวันเสาร์ที่สิบมีนาคมนะครับเป็นนัดและนัดสุดและนัดสุดท้ายนี้ครับไปเยือน เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดที่ เอส ซี จี สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่สิบแปดมีนาคมนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาถือว่าภารกิจสิ้นสุดนะฮะ สำหรับข่าวต่อไปครับสมุทรปราการโชว์สปิริตฟุตบอลคือเกมของนักสู้สิบเอ็ดคนในสนามควันหลงจากเกมไทยลีกนะครับ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เคียวสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวนะครับถือว่าถูกพูดถึงนะครับในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากในจังหวะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้สองจุดโทษพลิกชนะท้ายเกม ล่าสุดผู้บริหารเคียวสมุทรปราการซิตี้นะครับ ผุดคอนเทนต์โพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ระบุถึงการมีสปิริตในเกมการแข่งขันรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยโดยมีข้อความว่าฟุตบอลคือเกมของนักสู้สิบเอ็ดคนในสนามห้ามหันกันในกฎกติกาเดียวกันพร้อมกับน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนี่คือสิ่งสำคัญของพวกเราเขี้ยวสมุทรยึดเสมอมาขอบคุณกองเชียร์ทุกคนครับที่ให้การติดตามและขอบคุณกำลังใจในการติดตามเขี้ยวสมุทรเติบโตบนเส้นทางนี้ต่อไปแล้วเจอกันนะครับแฟนๆทุกท่านฮะ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ